वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำเดือนธันวาคมปี 2565 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนู จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ทำไมเราต้องคิดมาก ทำไมเราต้องวิตกกังวลใจ ทำดีที่สุดแล้วก็จงเชื่อมั่น จงสร้างศรัทธาให้กับตัวเอง เพื่อให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ บางทีการที่เราคิดมาก การที่เราวิตกกังวลใจจนเกินไป ทำให้เราขาดสติ ลองพัก ลองคิด ลองนึก แล้วค่อยๆหาหนทาง เราต้องก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูค่ะ เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน งานไม่ได้ดังใจ งานไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้เครียดวิตกกังวลใจ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือคนทางไกลจะกลับมาพบมาเจอกัน จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทาง การติดต่อ การเซ็น การเบิก การกู้ เอกสารต่างๆที่คุณต้องพบเจอ หรือแม้กระทั่งการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้านะคะ คนอายุน้อย ลูกบุตรบริวารจะเข้ามานำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา งานด้านต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศค่ะ การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หัวหน้างาน เขาอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ จิตใจช่วงนี้ค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลใจ แต่ไม่ต้องคิดมากทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้ของขวัญของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การพบปะการสังสรรค์เป็นจุดโดดเด่นจะประสบความสำเร็จ แม้งานบางอย่างไม่ได้ดังใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แม้กระทั่งคนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีการมั่นหมายก็เป็นไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคม ปี 2565 เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายค่ะ เซฟระมัดระวังการเงินด้วยค่ะ หรือลูกหนี้หรือการปล่อยกู้หรืออะไรเงี้ย อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นให้ระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล งานยังไม่ได้เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจจะเป็นไปได้ที่รักเก่า return มารักใหม่ อีลุงตุงนางในเรื่องรักสามเศร้า หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีปัญหาอุปสรรค แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เพราะสุดท้ายท้ายสุดเกณฑ์ของความรักอาจจะมีการมั่นหมายงานแต่งการตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ